อัปเดตต้นหอมบัวเลยจ้า หอมบัวเลยที่เราปลูกลงในเข่งอายุ มื้อนี้คือวันที่สี่แล้วพี่น้อง มื้อนี้ ครบมื้อนี้สี่วันเนาะ นี่หลังจากที่เราปลูกไปได้สี่วัน เขาก็สิประมาณนี้พี่น้อง อันนี้เราปลูกต้นเหลืองๆเนาะ นี่ เราส่งให้ลูกค้าแล้วเรายังบ่มีเวลาปลูก บัดนี้เรามาปลูกนี่ จากที่เราปลูกต้นงอๆเหลืองๆนี่ เขาตั้งต้นได้แล้วพี่น้อง อันนี้คือสี่วันแล้วเนาะนี่ นี่เราปลูกหลุมละต้นเด้อพี่น้อง เข่งหนึ่งเราสิปลูกอยู่ห้าต้นเนาะนี่ นี่ ถ่ายให้พี่น้องเห็นกันชัดๆเลยนี่ว่าเราปลูกต้นละเข่งเนาะ นี่ นี่พี่น้อง แต่ถ้าต้นใดที่มันแยกบ่ได้เราก็ใส่สองต้นเนาะพี่น้อง ต้นใดที่มันแยกได้เราก็ใส่ต้นหนึ่ง นี่จ้ะ นี่หลุมละต้น อันนี้ อันนี้คือหอมอายุสี่วันเนาะพี่น้อง หลังจากที่เราปลูก ที่เราปลูกต้นงอๆนั่นแหละ นี่งอๆเหลืองๆ นี่บางต้นมันมันก็ยังตั้งโตบ่ทันได้พี่น้อง นี่ อายุสี่วันนี่พี่น้อง นี่ อัปเดตเนาะ อายุหอมบัวเลยได้สี่วัน นั่นข้างนั่น นี่เรามาเบิ่ง ข้างนี้พี่น้อง อันนี้เราถอนไปแล้วเรายังบ่ทันได้ปลูกเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเราจั่งสิมาปลูก เราสิมาปรุงดินใหม่ นี่เรามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าหอม หอมเหลืองๆต้นงอๆที่เราปลูกไปนี่ นี่คือเราปลูกเข่งละต้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ อายุสี่วัน อืม เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง ว่าหากเขาออกยังพี่น้อง นี่ หลายคนก็สิถามว่า หากเขาออกประมาณกี่วัน นี่เราก็สิมาถอนให้พี่น้องเบิ่งเลยว่า ว่าหากเขาออกยังพี่น้อง อันนี้ อันนี้คือสี่วันเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่สี่ของเขา นี่เราสิถอนให้พี่น้องเบิ่งเลยว่าหากเขาออก นี่พี่น้อง หากเขาออกแล้วเนาะ นี่ ที่เราตัดหากเก่าเข้าไปหากเก่ามันเขาก็สิ เปื่อยเน่าไปเองพี่น้อง แล้วหากใหม่เขาก็สิขึ้นมานี่ อันนี้คืออายุหอมได้สี่วันมื้อนี้แล้วพี่น้องนี่ วันที่สี่ นี่ต้นเขาบ่ตายแล้วพี่น้อง หาก หากยาวขนาดนี้แล้ว สี่วัน เราก็สิปลูก ปลูกเขาลงคืนเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้ อันนี้คือหอมสี่วันเด้อพี่น้อง นี่เฮาสิมาถอนต้นนี้ให้เบิ่งอีก ว่าหากเขาสิออกมาหลายส่ำกันบ่ นี่ถอนเลยพี่น้อง โอ้ หากหลายแล้วพี่น้อง ถอนยากแล้ว โอ้โหหากเลิกแล้วพี่น้อง นี่เนาะหากเก่าเขาก็สิเน่าเปื่อยไป หากใหม่เขาก็สิขึ้นมาแทนพี่น้อง อันนี้คือหอม สี่วันมื้อนี้แหละพี่น้องนี่ จากที่เราปลูกไปนี่สามวันผ่านไปแล้ว อันนี้คือวันที่สี่ นี่หากเขายาวแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วต้นหอมบัวเลยนี่คือเป็นต้นหอมที่ปลูกง่ายพี่น้อง ปลูกง่าย ดูแลง่าย ได้เก็บกินดน อืมอันนี้เราก็ปลูก ปลูกเข้าไปขึ้น นี่ เรามาถอนให้พี่น้องเบิ่งว่า หลายคนก็สิสงสัยว่าต้นหอมนี่ปลูกไปแล้วจักวันเขาจังสิปลงรากนี่ สามวันสี่วันเขาก็รากยาวแล้วพี่น้องนี่ นี่ เอานี่มาถอนให้พี่น้องเบิ่งอีก นี่ นี่ นี่รากเขาเริ่มแน่นแล้วพี่น้อง ถอน ถอนให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่จ้ะ รากเขายาวแล้วเนาะ นี่ นี่ เขาปลูกไปก็บ่เลิกเด้พี่น้อง นี่ อืมเอาปลูกไว้ขึ้นพี่น้อง มื้อนี้คือ คันนับมื้อนี้ก็วัน สี่วันเนาะพี่น้อง นี่สี่วันผ่านไปเขาก็สิตั้งต้นได้ประมาณนี้แหละ รากเขาปลงไปแล้วพี่น้อง นี่ หอมอายุสี่วันเนาะ นี่ ต้นใดที่มันแยกบ่ได้เราก็ปลูกไปเลยจ้ะต้นใดที่มันแยกได้เราก็ปลูก หลุมละต้นหลุมละต้นเนาะพี่น้อง หนึ่งเดือนสองเดือนผ่านไปเขาก็สิแตกต้นใหม่ขึ้นมา นี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ ต้นที่มันแยกได้เราก็แยก ต้นใดที่มันแยกบ่ได้คือแบบนี้เราก็ปล่อยเขาขึ้นไปเลย นี่พี่น้อง อายุสี่วันเนาะ รวมทั้งมื้อนี้ก็สี่วันนั่นล่ะ นี่ อันนี้เราถ่ายยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง นี่ถ่ายยามมื้อเช้าเนาะตะเว็นทันได้ขึ้นดีอยู่ นี่ อายุหอม บัวเลยสี่วันจ้า นี่ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ นี่ เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้ไปรดสวนเนาะ รดสวนยามมื้อเช้า นี่จ้ะ เฮาก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ว่าเป็นแบบใด นี่ อันนี้คือเฮาบ่ได้ตัดใบเนาะ นี่ อันนี้ต้นเขายังน้อยเฮาเลยบ่ได้ตัดใบพี่น้อง นี่ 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 หอมบัวเลยได้สี่วัน เอา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้า ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ